อย่างเนี้ยครับขอ อยากอยากให้หลวงตาพูดถึงอานิสงส์ของการได้สร้างฐานสร้างพระเนี่ยครับ
สร้างพระเหรอ มันเรื่องของทานนะตุมันเป็นกระแสของความเวียนว่ายตายเกิด มันมันเป็น กระแสของเกิดมาในโลกแล้วมันปกติ เข้าใจไหม ถ้าเรา ทานด้วยแล้วก็ สวดมนต์ภาวนาด้วยเนี่ย มันมันมันจะดีกว่า เข้าใจไหมมันจะดีกว่า ในอนาคตเวลาทุกข์เนี่ยมันก็จะเข้าใจเวลาสุขมันก็จะไม่ติดนะ การสวดมนต์คือการฝึกจิต โดยตรงแต่ทานก็คือคือ การเดินทาง ความเป็นอยู่ที่ดีในอนาคต เข้าใจไหม
อืมเหมือนเสบียง
ถ้า ถ้าทุกข์มากไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสสร้าง ต่อ ถ้าสุขมาก ก็ลืม เราเราเห็นทั่วไปคนทั่วไปครับ ถ้าคน สร้างบารมีต้องเข้าใจ ไอ้ตัวฐานจริงๆคือตัวสวดมนต์นั้น ในอนาคตถึงรวยก็มาจิต มันต้องแก่ มันต้องแก่แล้วมันต้องตายการเวียนว่ายตายเกิด ประมาณนั่นแหละ เพราะว่าคนโบราณเขาถึงไหว้พระสวดมนต์เตรียมตัวเกิดเตรียมตัวตาย เขาก็ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานั่นนะคนโบราณนะ คนในยุคนี้ไม่ค่อยทำ เขาวัตถุไง ไม่ค่อยทำ <laughs> ประมาณนี้แหละ เป็นประโยชน์นะ ไม่ใช่ไม่ไม่มีประโยชน์ แล้วสิ่งที่ทำมันไม่ใช่ของใคร มัน ของหลวงพี่กับหลวงพี่เป็นคนทำก็ไม่ใช่หลวงพี่ไปองค์อื่นเขาแทน คนก็เวียนว่าย มาฝึก เพื่อเข้าใจในการเกิดเกิดเกิดใจตายนั่นนะ ที่หลวงพ่อท่านสอนก็คือให้ท่านให้เราเรียนรูปกับนาม แต่เข้าใจยากหน่อยนะ ไม่ใช่ทานอย่างเดียว ทานก็คือรูป นามก็คือความความรู้สึก เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างอะไรเนี่ย เราจะสวดมนต์ แต่เราเราซ้อมพร้อมใจกันสวด ไอ้พุทธมนต์ตรงเนี้ยมันไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้าง มันก็ไปแผ่ให้โลกวิญญาณแถวนั้น แล้วมนุษย์แถวนั้นที่เข้าใจ คนที่มีทุกข์มีสุขนะเขาก็จะมาเรียนกับภาพกับพระเนี่ยอย่างเงี้ย คนมีทุกข์โบราณเนี่ยเขามาเข้าวิหารเข้าโบสถ์แล้วเขามองภาพพระ เวลามีทุกข์จริงๆเนี่ย พอเห็นภาพพระเนี่ยเห็นพระปั๊บเนี่ย ถามว่าความทุกข์บางทีลืมไป มันตัดกระแสของความทุกข์ มันจะเข้าใจว่าจะแก้ปัญหายังไง มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง ท่านอธิบายว่าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยนะ ถ้าท่านไม่เห็นคนเกิดแก่เจ็บตายหรือนักบวชเนี่ย ท่านก็จำไม่ได้แล้ว ท่านก็ติดในรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหม ท่านท่านก็เป็นจักรพรรดิแล้วไง นี่ปัจจุบันมันสำคัญ ปัจจุบันมันดึงอดีต พอเห็นปั๊บอดีตมันก็ขึ้นเลย เราทำปัจจุบัน ในอนาคตอนาคตมันคืออดีต ใช่ไหมล่ะอดีตปัจจุบันนะมันเวียนที่วัฏจักรวัฏวนนะนะ มันจะเข้าใจไง จนกว่าจะไม่เกิดนั่นแหละ เพราะโลกไม่ใช่ของใครไงเป็นของใครไหมไม่เป็น เพราะฉะนั้น คนไม่เข้าใจอ่ะมันก็เลยไปด่ากันว่ากันนะจริงๆไม่ต้องไปทำอะไรนะมันก็ตายกันหมดแล้วล่ะ รักกันไว้ อย่างโบราณเขาว่านะนะบอกรักกันไว้ใช่ไหมเออ ยิ่งทุกวันนี้อะไรไม่รู้ อนาคตเจอกันนะไม่ใช่ไม่เจอ หลวงพ่อท่านจึงสอนไว้เองจะไปว่าใครท่านบอก เขาจะดีไม่ดีก็จะไปว่าเขา เพราะทุกคนมีกรรมท่านว่าเออ มันดีกับไม่ดีมันอยู่ด้วยกันนะนะเวลาเองคิดดีเนี่ย ความไม่ดีมันไม่มา เพราะมันคนละคลื่น ถ้าเองเบาเองสบายล่ะ เดี๋ยวว่าจะ ไม่ดีเลยความดีเองยังลืมว่ะเพราะเองสบายเองมีสุข เนี่ยสวดมนต์เนี่ยมีสุขนะฮะ มันจะไม่ โอ้โหอยากอยากให้เข้าใจท่านบอก ท่านจึงเลยให้สั่งหลวงตาไว้ว่าให้ไปทำสถานที่ต่างๆเดี๋ยวคนแถวนั้นนะเขาเขามาทำเองถ้าเขาเข้าใจอ่ะ เดี๋ยวเขาก็มาเพราะเขาต้องตายอยู่แล้วไง มีมีใครไม่ตายไหม ไม่มีตายฮะ แล้วเขาจะรู้ฮะ พระสวดจริงๆเนี่ยมันสัมผัสได้ง่ายๆอะมนุษย์เนี่ย เวลาตายนะเป็นผีนะพูดถึงอะ สัมผัสได้ง่ายกว่า คนอีก ความรู้สึกไงความรู้สึกเราเนี่ยมีทุกคนนะ มีนะเวลาเราสวดมนต์เราเนี่ยอ้าวมาสวดมนต์ด้วยกันนะโมเราจะมีความรู้สึกแล้วไอ้คนข้างๆ แต่ไม่ใช่คนมันเป็นวิญญาณ แสดงว่า ความสว่าง จิตเราสว่าง อย่าลืมว่าวิญญาณเนี่ย มันไม่มีรูปมันเป็นมนามธรรมเป็นผี มันต้องการอายุจากเราซึ่งมีรูปมีนาม เพราะนั้นใครมีญาติที่เป็นวิญญาณเนี่ยเขาจะอยู่กับเราตลอด เขาอยู่กับเราตลอดเนี่ยเขาช่วยเหลือเราไหมช่วยฮะ ช่วยแต่ต้องบอกเขา เขาช่วยตามกำลังที่เขามีนั่นแหละ มันพิสูจน์ได้ด้วยแหละ เพราะสมัยหลวงตาฝึกหลวงตาก็พิสูจน์อย่างนี้แหละ ว่าไอ้สวดแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ไหม ถ้ามีประโยชน์ก็รีบสวดท่านบอก <laughs> อย่าหยุด แล้วก็พิสูจน์ไปเป็นระยะระยะระยะไปสวดแล้วเป็นยังไง หลวงพี่พิสูจน์พิสูจน์อะไรบ้างไหมล่ะ เคยไหม อย่าหยุดกันแล้วกัน ถ้าหยุดก็ช่วยไม่ได้ฮะ ถ้าไม่หยุดหลวงพี่ก็จะหนุ่มขึ้นนะฮะ ไม่ใช่แก่ลงฮะ <laughs> เอามีอะไร เดี๋ยววันนี้จะนอนนี่นะไม่ไปไหน นอน
อืม คำถามจากทางบ้านนะครับ เขาถามเรื่อง ระหว่างสวดมนต์นานนานเป็นชั่วโมง แต่ได้จำนวนรอบไม่มาก กับสวดแบบเร็วๆ เพื่อให้ได้ยอดจำนวนรอบมากๆ แต่ใช้เวลาสวดไม่นานมีความแตกต่างกันไหมครับ
หลวงตาไม่ได้ ไม่ได้สนใจเรื่องพวกจำนวนเวลาอะไรนะ สนใจว่าเวลาเราสวดเนี่ย ทำยังไงให้อารมณ์มันเพลินแค่นี้ เพราะอารมณ์มันเพลินเวลาสวดมันเพลินเนี่ย มันจะเข้าไปในความรู้สึกของพุทธมนต์ที่เราสวด เหมือนเราร้องเพลงอะ ตุร้องเพลงอะไรก็ตามในโลกเนี่ยนะพูดถึงเพลงไทยนะ ตัวจะมีความรู้สึกเลย ว่าเพลงนี้เพลงเพลงเศร้าเพลงสนุกเพลงเฮฮาเพลงเพลิดเพลินอะไร รู้เลยใช่ไหม แต่ตู้มาสวดมนต์นะโมพุทธายะ ยาก <laughs> ถ้าตุสวดไปนานๆเข้ามันเพลินเข้าเนี่ย ในบทสวดนั่นนะ มันคือโลกธรรม ความรู้สึกทางโลกและธรรม ในบทสวดเนี่ย ในพระเนี่ย จริงนี่เรื่องจริงนะ ปัญหาชีวิตเนี่ย สวดมนต์ไปพิจารณาไปสวดมนต์พิจารณาสวดมนต์พิจารณาไปสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆกระแสจิตอยู่กับคลื่นของพุทธมนต์ซึ่งท่านทิ้งไว้ในโลกอะไรไปด้วย มันมีโลกธรรมไง แล้ว จะคิดออกว่าจะเอาไงกับชีวิตเนี่ย มันเป็นความรู้สึกไง เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนเราสวดมาปั๊บเนี่ย ตั้งใจสวดจริงๆนะสวดสบายๆเนี่ยแล้วก็จะมีความรู้สึกเอ้ยมีความรู้สึกกับเราข้างๆโน่นนี่นั่นนั่นแสดงว่า ในโลกของวิญญาณนะ นั่นคือเพื่อนเรา ที่เขาจะคอยดูแล นี่คือการพิสูจน์พูดถึงว่า มันเป็นประโยชน์นะ มากด้วย ธรรมะไม่ใช่อยู่ในหนังสือนะ ทุกอ่านหนังสือแล้วตุสำเร็จได้ไหมเอา ยกเว้นรู้ตุอ่านซ้ำเข้าไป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  จนกว่า ความรู้สึก ที่อ่านนะ จนจะถึงความรู้สึกนั่นแหละ อ่ะก็เรื่องจริงไง ท่านเรียกว่ารูปกับนาม อย่างเรามองหลวงปู่เนี่ยเราเห็นรูปก็จริงอะ แต่เราสัมผัสนามไม่ได้ที่จริงนามธรรมคือ บารมีท่านมันก็วิ่งตลอดแหละเพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ที่ยังไม่ได้รวมไง อย่างเงี้ยรูปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย รูปพระแก้วแดงเนี่ย มันก็เป็นบารมีรวมพระศรีไง พระศรีอริยเมตไตรคือพระแก้วแดงไง องค์ปัจจุบันพระแก้วเขียวองค์ก่อนแก้วพระแก้วขาว ผู้ที่ปรารถนาเป็นพระเจ้าทุกองค์เขาจะมีพระแก้ว พระที่ไม่เกิดพระเจ้าที่ไม่เกิด ก็อย่างนี้อะทุ ทรงเครื่องนี่แหละ เข้าใจไหม คนที่ไม่เกิดเนี่ย ถ้าฝึกไม่เกิดนะฮะ ถ้ามีกำลังเนี่ย จิตเขาจะทรงเครื่อง จิตเขาล่ะ ทรงเครื่องนะ พอเครื่องมัน รวมกันมันก็เป็นแก้วไง มันก็ไม่มีเชื้อในการเกิดแล้ว นี่สมัยฝึกกับหลวงพ่อท่านอธิบายให้ฟัง มนุษย์นี่อยู่ตรงกลาง มนุษย์นี่มีทุกภูมิ ตัวเป็นมนุษย์แต่จิตเป็นอะไรไม่รู้ เวลาตายก็ไปตามนั้นแหละ <coughs> ข้างบนก็เป็นเทวดาพวกจาตุมเนี่ย กับพวกลุกเทวดาอากาศพรหมเทวดา พวกเมืองนาคเมืองยักษ์เมืองพุทธเมืองกุมพันธ์เนี่ยอยู่นี่ใกล้ๆมนุษย์นี่แหละมันเป็นเมือง ไม่ใช่มี ไม่ใช่มีวิมานเหมือนภูมิเทวดาไม่ใช่นะ เดินไปกันหน่อยดาวดึงยามาดูสิไปถึงโน่นไปถึงพรหม ชั้นพรหมคือชั้นที่ไม่มีไม่มีเพศมาอยู่คนเดียว เป็นชั้นที่ ไปไหนก็ได้ พอมันละเอียดเพราะนั้นถ้าใครถึงถึงพรหมเนี่ยเวลาเกิดกำหนดเพศก็ได้ กำหนดได้เลย ผู้ที่จิตถึงพรหมคือผู้ที่มีกำลังที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิด เข้าใจตัวเองว่าปรารถนาอะไรไง มันเข้าใจไงเพราะจิตมันเบา จิตมันเบาจิตมันไม่รำคาญ ถ้าฝึกไปอีก มันก็นิ่งมันก็พรหมชั้นสูงๆไปถึงอรูปภพ เลยอรูปภพไปโน่นนะคือดินแดนที่ไม่เกิด หลวงพ่อท่านบอกเมืองแก้วนั่นแหละ มนุษย์นี่ไปได้ ไปดูได้ แต่อยู่ไม่ได้นะ อยู่ไม่ได้จะไปได้ไปดูได้ ส่วนสัตว์เดรัจฉานมาอยู่กับเรา <laughs> แล้วข้างล่างก็คือ สัตว์นรก วัฏจักรวัฏวนเข้าใจไหมตุ หลวงพ่อท่านบอกว่าเออมันก็เวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออกนี่แหละท่านว่า มนุษย์มั่งสัตว์มั่งคนมั่งข้างบนข้างล่างมันเวียนไปเวียนมาเพราะฉะนั้นเราสวดมนต์ เองสวดมนต์เนี่ย เองได้แม้กระทั่งญาติในอดีตนะ ญาติในอดีตเองมีทุกข์เนี่ย มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นมาจากข้าง ข้างล่างเนี่ยมันพอมีมูลมั่งเนี่ยมันอยู่ที่จาตุมมันรู้จักเองแน่นอนเลย เพราะมันเคยเป็นญาติ วิญญาณ มันไม่มีรูป มันเป็นวิญญาณเป็นผี มันเข้าใจเพราะฉะนั้นเวลาสวดมนต์บางคนจะมีหน้าใครไม่โผล่ขึ้นมา แสดงว่าญาติแล้วนั่นนะ เหมือนกันฝันเหมือนกันถ้าฝันนะ ถ้าตื่นขึ้นถ้าเราไม่ แผ่พอรู้สึกมันก็ต้องย้อน ย้อนแผ่ย้อน เวลาแผ่ก็นึกถึง จักรพรรดิหรือหลวงปู่ นำกำลังท่านผ่านที่เรา ไปที่เป้าหมาย ลอง ลอง ทำดู เราจะรู้มันจริงหรือไม่จริงอะไรประมาณนั้นแหละ ใช่ไหม ลำพังเนี่ยเวลาเราแผ่เมตตาเนี่ยมักจะแผ่เลยไง แต่หลวงพ่อไม่ให้นะท่านให้นึกถึงพระให้นึกถึงท่านให้นึกถึง สิ่ง ที่เราสร้างไว้ในโลกเนี่ย จะเป็นพระธาตุจะเป็นพุทธรูปจะเป็นอะไรก็ตามกำหนดมาที่เรา แล้วก็ไปที่เราจะแผ่ เพราะคลื่นมันก็เหมือนคลื่นโทรศัพท์มันก็เหมือนคลื่นวิทยุนี่แหละ ตัวส่ง ก็คือเรามันตัวกลาง ตัวรับรับมาจากคลื่นที่เป็นรูปที่เราสร้างไว้ในโลกเนี่ย ใช่ไหมเรานึกมันก็มาที่เราเราเป็นตัวกลาง เป้าหมายคือวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลาย ที่มันเวียนว่ายตายเกิดกับเราเนี่ยอันนี้มันเป็น มันเป็นศาสตร์ของโพธิสัตว์ ที่ที่ท่านสอนหลวงตาไว้ ท่านสอนไว้ เพราะว่าเราเกิดคนเดียวไม่ได้ เราเกิดคนเดียวไม่ได้ เรามีพวก เวลาทำอะไรแล้ว ทำคนเดียวก็ไม่ได้เกิดคนเดียวก็ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้ในโลกเนี้ยมันถึงอยู่กันเป็นหย่อมๆมันมีภัยธรรมชาติมันมีภัยจาก สัตว์ทั้งหลายนั่นน่ะ <laughs> ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยไม่สังเกตเลยแต่ไหนมาแล้วคนก็อยู่เป็นหย่อมๆถ้าอยู่คนเดียวน่ะถ้ามีปัญหาไม่มีใครช่วย นี่คือสูตรในการเวียนว่ายตายเกิดไงมันไม่ได้ยากอะไรหรอก นะที่ตรงนี้เนี่ยอนาคตมันก็ต้องสวดมนต์นะใช่ไหมตุ ตุไม่อยู่เข้าไปไหนก็มาสวดได้ เผื่อตุเข้าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ใช่ไหม คนก็มาสวดได้มันไม่ใช่ของใคร ก็คนแถวนี้แหละ เอามาบริการสวด ในอนาคตเขาก็จะมีครัวมีอะไร บริการฟรีใช่ไหม ผมกินนะ มนุษย์ไม่มีอะไรมากหรอก มี อาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องพอแล้ว ปัจจัยสี่เนี่ยพอแล้ว เตรียมตัวตาย เดี๋ยวก็ตายเนาะ ใช่ไหมเออ